ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็แค่เปิดเพลงครับ เปิดเพลงเพิ่มบรรยากาศนิดนึง วันนี้ผมจะมาลองเล่นด่าน ไอ ฮีโร่ชีวเคมีครับ แต่ผม จะใช้ปืนนี้ไปฆ่าซอมบี้นะครับ เดี๋ยวข้อดีนะครับจะมีเสียง ว้าขึ้นมานะครับ ด่านใหม่ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ออกดีกว่า เล่นจะจบกันอยู่แล้ว ตอนหลังนี้สิยังไม่กด ไม่กิน กดสิฮะ โอ้โอ้กดผิดดูอันนี้ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะแอบตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนที่แอบบ้างเอ่ย ไม่เคยเล่น โอเค โอ้ โอเค ก็มีคนโดนไปแล้วครับคนหนึ่ง อ่ะ ไอ้อย่ามา เห็นไหมครับ มีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วครับ นั่นมีอีกแล้วครับ มีอีกแล้วครับโอ้โหผมเก็บ3ตัวละ เอาเลยเพื่อนเก็บไปเลยเอาเลยให้ ไม่ยิงใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม ไม่เอา ผมเอานะฮะ นั่น มีคนโดนนะครับ3คนก็4คนแล้วครับ ดูสิครับว่าผมกับคนที่ชื่อภาษาจีนนี่จะได้เป็นฮีโร่กันหรือเปล่านะครับ แหมชื่อ น่าชื่อ ไม่เอา ผมอยากเป็นฮีโร่ฮะ คุณซอมบี้ คุณซอมบี้ผมไม่เล่นนะ ผมอยากเป็นฮีโร่ โอ้โห สงสัยจำได้ว่าเพื่อนเรา ตัวหนึ่งนะครับโอเคครับได้เป็นจริงๆด้วยนะครับ แหมดีจริงๆมาเลยผมไม่กลัว ถึงจะไม่กลัวยังไงก็ตายอยู่ดีไม่ก็ไม่ตาย ก็เสี่ยงๆนะครับ ถ้า ตายก็ดีนะครับมันก็ชนะครับ ถ้าไม่ชนะก็ช่างหัวแม่งครับ อ้าว เพื่อนไปข้างล่างทำไมอะ เนี่ยอยู่นิ่งๆเนี่ยอยู่นิ่งๆนี่แหละเพื่อนจะได้ไม่ต้องโดนฆ่าหมดจะชนะ โอ้หัวแตก เนี่ยไม่โดน มาสิ มาสิเจ้ามัมมี่ มาเร็วมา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 หาป๊าป๊าเร็ว มาหาป๊าป๊าเร็ว มาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาหาป๊าป๊าเร็วเร็วมาหาป๊าป๊ามาเร็ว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  มาหาป๊าป๊าแล้วเหรอฮะ มาหาป๊าป๊าแล้วหัวแตกไปเลยป๊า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 ฟันหัวแตก เย้ ได้แล้ว ผมจะไปที่เดิมครับ เดี๋ยวผมจะไปที่เดิมครับดูสิครับว่าจะมีใครตามผมมาไหม โอ้โห3ตัว4 3ไอ้น่าทำไมยืนนิ่ง อย่าเป็นนะ แหมผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลย แหม ไม่เอาเด้ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับเป็นเนี่ยครับ โอ้โห ดวงดีจังครับ โคตรดีครับแหมดีมาก ดวงโคตรดีนะครับ ดวงมันโคตรดีอะโคตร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  ดวงมันโคตรดีนะครับ อ๋อยืนนิ่งเสร็จเสร็จ เสร็จผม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  เสร็จผม โอ้เยี่ยมมากเยี่ยม เราเป็นผู้ที่เข้าขากันมากเลย เดี๋ยวผมจะแอบที่ใหม่เลยนะฮะรู้สึกว่าที่เดิมจะไม่ปลอดภัยมีคนแอบเยอะ เพราะตรงนี้ก็ดี สวัสดี อย่าเป็นนะ อย่า เยี่ยม มา มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แนะ แนะ ตายครับหนึ่งตัวเป็นผีฮะ สองครับตัวที่สอง หวัดดี เราไม่มีเรื่องอยากจะคุยกับนายอย่ามายุ่งกับเราเลย ไปซะเถอะ ตายแล้วเย้ อะโอ้มาจากไหนสิ ไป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 ไม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยไป ไปเอออย่างนั้น ไม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย อ้อยังครับยัง เพื่อน เพื่อน เพื่อนฮะ โอ้มาละ ว่าจะลงไปเก็บกระสุนซะหน่อย มาทำไมอ่ะมาทำไม มาทำไม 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 อ่ะ สไนเก็บจากตรงไหนนะ เพื่อนคุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วยเอาลูกกระสุนก่อน อู้อู้อู้ เพื่อนอู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอู้ thank you thank you หลายๆ thank you หลายๆฮะ อู้ไม่เป็นไรหรอกเราต้องช่วยกันอยู่แล้ว ขอบคุณครับ อ่ะ อ่ะโดนแย่ง โดนแย่งอีกแล้ว อ่ะ ไป โดนครับโอ้โหโอ้โหโดนรัว รัวรัว โดนรัวโดนรัวเอาไม่เห็นเหรอ อ่ะไม่เห็นอ้าวไม่เห็นด้วย อ่ะไม่เห็นแฮะ เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงเลยเดี๋ยวจะรู้ เห็นเลยมองอะไรนะก็ไม่รู้หัวแต่ อู้เพื่อนเราได้เป็นอีกแล้ว จะเป็นหลายครั้งมาก แอะแอะมาทำไม มาเพื่อนโอเค เพื่อนมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มาเถอะคุณแม่ ซอมบี้คุณแม่ ซอมบี้คุณแม่ มาทำไมเนี่ยไม่เขาให้มาเห็นไหมชนะแล้วเห็นไหม ไม่ต้องมาก็ได้จะชนะอยู่แล้วไม่ต้องมา ที่เดิม แต่ที่เดิมที่เดิม ที่เดิม ก็ ถ้าเป็นเพลงเดิมนะครับเพราะผมปรับให้เล่นเพลงนี้เพลงเดียวครับผมก็ปรับทุกครั้งนะครับเพราะมันเล่นอยู่เพลงเดียวครับ เพราะมันไม่รู้จะเอาเพลงไหนมาครับถ้าใครรู้เพลงที่ดีๆนะครับก็เอามาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ จะเอามา ทำเหมือนแบบนี้นะครับ อัดไปด้วยก็เปิดเพลงไปด้วยครับ ผมยังพูดไม่จบเลย แหมคุณเกรงใจผมบ้างดิโอ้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  โอ้ ไม่นะเพื่อน เพื่อนอยู่ตรงนี้3ตัวเลย เพื่อน ปาหมดโอ้ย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 อ่ะ ผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยว โอ้ผมไม่เกี่ยวครับผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดีผมไม่ควรโดนฆ่า ผมเป็นคนดีฮะผมไม่ควรโดนฆ่า ผมไม่ควรโดนฆ่าผมเป็นคนดีโย ผมเป็นคนดีผมไม่โดนคนฆ่า แอะเย่เย่เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ผมได้ทางขึ้นใหม่แล้ว เสร็จผมแล้วทีนี้ผมได้ทางขึ้นใหม่แล้วเมื่อกี้ครับเห็นหรือเปล่าครับ ถ้าใครมาอยู่แบบนั้นก็ใช้แผนผมได้นะครับ อย่างผมที่ผมทำเมื่อกี้ครับกระโดดไปทางกระโดดอีกทางหนึ่งครับ โอเคตัวหนึ่งอยู่ที่เดิมเหรอ ได้ครับขึ้นทางเดิมฮะ เฮ้ยขึ้นทางเดิมฮะขึ้นทางเดิม สอยหัวสอยสอย สอยไปครับสอยสอยครับ สอยดาวถุย โอเคครับเลือดเหลือประมาณนิดหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปจัดการ เพื่อนมาเลยจัดการ เอ็กอ่ะ ไม่ อู้ดีมาก ดีมากเลยเพื่อน ถ้าพากเยอะไปหน่อยก็ขอโทษนะครับ เพราะ สนุกอะ มัน ตรงนี้เยอะอะไม่อยู่ละ ผมไม่อยู่ละผมว่าคนใช้มันนั่นแหละต้องเป็นฮะ โอ้ ได้ไงครับ เห็นไหมฮะทำไมผมเลยต้องมาแอบตรงนี้ โอเค มา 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 ระวังเป็นสิ่งไม่ดีฮะ คนเยอะฮะ ที่ผมไม่เข้าไปแอบตรงนั้นว่าคนเยอะนะฮะ คนมันโคตรเยอะฮะ ทำไมผมโดนอ่ะ ทำไมเพื่อนผมไม่โดนอ่ะ ทำไมผมโดนอ่ะ เพื่อนผมไม่โดนเฉยเลย ไม่เป็นไรฮะ ขอแค่ค่ายได้ก็พอ แหม อย่างน้อยผมก็ได้ท้าพิสูจน์รีเทิร์น เอาทุยนั่นมันโททัศน์ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ้าว จบ เย้ ก็คลิปนี้ขอจบไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ